สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 นะคะ วันนี้ก็มาพบกับคุณครูก้อยนะคะ ในรายวิชาวิทยาศาสตร์นั่นเองค่ะ วันนี้คุณครูก็จะพานักเรียนไปเรียนในบทที่ 3 นั่นเองนะคะ ในเรื่องของวัฏจักรชีวิตของสัตว์นะคะ วันนี้เดี๋ยวเราจะเรียนเรื่องอะไรยังไง เดี๋ยวเราไปรับฟังเนื้อหากันค่ะ สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 นะคะ วันนี้คุณครูก็จะพานักเรียนมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องวัฏจักรชีวิตของสัตว์นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปรับฟังเนื้อหากันค่ะ วัฏจักรชีวิตของสัตว์นะคะ ในชีวิตประจำวันของเราเราก็จะพบสัตว์มากมายใช่ไหมคะ โดยวัฏจักรชีวิตของสัตว์นะคะ ก็คือการเปลี่ยนแปลงรูปร่างของสัตว์ตั้งแต่แรกเกิดนะคะ จนพัฒนาไปเป็นระยะตัวเต็มวัย และสามารถที่จะสืบพันธุ์ออกลูกหลานได้ และจะเกิดการหมุนเวียนแบบนี้ต่อไปอีกเรื่อยๆ นั่นเองค่ะ ซึ่งในวัฏจักรชีวิตของสัตว์นะคะ ก็จะแบ่งออกเป็น 2 แบบด้วยกันนะคะ คือ 1 นะคะ จะเป็นวัฏจักรชีวิตของสัตว์ที่ออกลูกเป็นไข่นะคะ ก็อย่างเช่น พวกปลานะคะ หรือว่ากบนะคะ และแบบที่ 2 นะคะ ก็จะเป็นวัฏจักรชีวิตของสัตว์ที่ออกลูกเป็นตัวนั่นเองนะคะ ได้แก่สุนัขแมวหรือว่าแพะนั่นเองค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะกับวัฏจักรในแบบที่ 1 นะคะ ก็คือวัฏจักรชีวิตของสัตว์ลูกออกลูกเป็นไข่นั่นเองนะคะ ซึ่งจะมีวงจรชีวิตทั้งหมด 3 ระยะนะคะ ก็ได้แก่ไข่ตัวอ่อน และก็ตัวเต็มวัยนะคะ มาดูในระยะแรกนะคะ ระยะที่ 1 นะคะ ไข่ก็คือระยะที่เซลล์สืบพันธุ์ของเพศเมียนะคะ ได้รับการปฏิสนธิกับเซลล์สืบพันธุ์เพศผู้นะคะ ต่อจากนั้นมาเป็นตัวอ่อนนะคะ ก็คือระยะที่ลูกของสัตว์นะคะ ฟักออกมาเป็นออกจากไข่นะคะ มาเป็นตัวอ่อนนั่นเองค่ะ และต่อจากนั้นก็จะไปเป็นระยะที่ 3 คือตัวเต็มวัยนั่นเองค่ะ เป็นระยะที่ลูกของสัตว์นะคะ เจริญเติบโตเต็มที่ และพร้อมที่จะสืบพันธุ์และขยายพันธุ์นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรานะคะจะไปดูตัวอย่างของวัฏจักรชีวิตของสัตว์นะคะ ที่ออกลูกเป็นไข่ที่มีวงจรชีวิตทั้ง 3 ระยะนะคะ ตัวอย่างเช่น วัฏจักรชีวิตของไก่นะคะ เริ่มแรกเลยจะเริ่มจากระยะที่ 1 คือไข่นะคะ จากนั้นเมื่อไข่นะคะได้รับการฟักตัว ก็จะเปลี่ยนมาเป็นระยะที่ 2 คือตัวอ่อนนั่นเองค่ะ ตัวอ่อนนะคะที่ออกจากไข่มานะคะ ก็จะเปลี่ยนแปลงมาเรื่อยๆนะคะ หรือเจริญเติบโตไปในระยะที่ 3 นั่นก็คือระยะแม่ไก่หรือระยะที่ตัวเต็มวัยค่ะ ต่อไปค่ะเป็นตัวอย่างที่ 2 นะคะ ก็คือวัฏจักรของเต่านะคะ วัฏจักรของเต่าก็เช่นกันค่ะ ออกลูกเป็นไข่ใช่ไหมคะ ที่มีวงจรชีวิตทั้ง 3 ระยะด้วยกันเริ่มจากไข่นะคะ จากนั้นก็จะออกมาเป็นเต่าตัวเล็กๆตัวน้อยนะคะ และจะเจริญเติบโตไปเป็นตัวเต่าตัวใหญ่นะคะ หรือเต่าตัวเต็มวัยนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นในแบบที่2นะคะ ก็คือวัฏจักรชีวิตของสัตว์ที่ออกลูกเป็นไข่ที่มีวงจรชีวิตทั้งหมด 4 ระยะนะคะ คือไข่ตัวอ่อน ดักแด้ และก็ตัวเต็มวัยค่ะ ในระยะที่1นะคะ ก็คือระยะที่เซลล์สืบพันธุ์ของเพศเมียนะคะ หรือว่าเซลล์ไข่นะคะ ที่ได้รับการปฏิสนธิกับเซลล์สืบพันธุ์เพศผู้หรืออสุจินั่นเองค่ะ จากนั้นก็จะเปลี่ยนมาเป็นระยะของที่2ก็คือตัวอ่อน ในระยะนี้นะคะ ลูกของสัตว์นะคะจะฟักตัวออกมาเป็นไข่นะคะ เป็นจากไข่นะคะมาเป็นตัวอ่อนนะคะ และก็เข้าสู่ระยะที่3คือดักแด้นะคะ ตัวอ่อนนะคะในระยะสุดท้ายของสัตว์นะคะที่ รอการ ลอกคราบนะคะ เพื่อการเจริญเติบโตไปเป็นตัวเต็มวัยอย่างสมบูรณ์นั่นเองนะคะ จากนั้นก็จะเปลี่ยนไปเป็นตัวเต็มวัยที่ระยะที่4นะคะ เป็นระยะสุดท้ายของสัตว์นั่นเองค่ะ โดยในระยะสุดท้ายของสัตว์นี้จะเจริญเติบโตเต็มที่ และพร้อมที่จะสืบพันธุ์และขยายพันธุ์ต่อไปเรื่อยๆนั่นเองค่ะ และเดี๋ยวคุณครูนะคะก็จะพานักเรียนนะคะไปดูตัวอย่างนะคะของวัฏจักรชีวิตของสัตว์ที่ออกลูกเป็นไข่ที่มีวงจรชีวิตทั้งหมด4ระยะด้วยกันนะคะ คุณครูก็จะยกตัวอย่างของวัฏจักรชีวิตของแมลงเต่าทองนั่นเองนะคะ โดยระยะแรกก็คือเริ่มจากไข่ใช่ไหมคะ เมื่อมีการวางไข่ก็จะเปลี่ยนมาเป็นระยะของตัวอ่อน และไปเป็นระยะที่3คือตัวดักแด้ และก็จะไปเป็นระยะที่4คือตัวเต็มวัยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างที่2กันนะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของวัฏจักรชีวิตที่มี4ระยะอีกเหมือนเดิมนะคะ ก็คือเริ่มจากไข่นะคะ จากนั้นเปลี่ยนมาเป็นตัวอ่อนนะคะ แล้วก็มาเป็นดักแด้นะคะ แล้วก็มาเป็นผีเสื้อตัวสุดท้ายนั่นเองนะคะ แสดงว่าอันนี้คือวัฏจักรชีวิตของผีเสื้อนั่นเองค่ะ ก็จะมีด้วยกัน4ระยะดังรูปนะคะ ค่ะ วัฏจักรชีวิตของสัตว์นะคะที่ออกลูกเป็นตัวนะคะ เริ่มจากที่เป็นตัว ที่ออกลูกเป็นตัวจะมีด้วยกัน2ระยะคือตัวอ่อนและก็ตัวเต็มวัยนะคะ โดยระยะที่1ก็คือระยะที่ลูกของสัตว์นะคะคลอดลูกออกมาจากท้องแม่ จะมีลักษณะรูปร่างคล้ายคลึงกับพ่อแม่ แต่จะมีลักษณะตัวเล็กกว่าอวัยวะต่างๆของร่างกายก็ยังจะเจริญเติบโตไม่เต็มที่ จากนั้นก็จะเปลี่ยนแปลงมาเป็นระยะที่2คือตัวเต็มวัย โดยในระยะที่2นี้ตัวอ่อนจะมีการเจริญเติบโตเป็นตัวเต็มวัย โดยมีหน้าตาเหมือนกับพ่อแม่และพร้อมที่จะสืบพันธุ์และขยายพันธุ์ต่อไปนั่นเองค่ะ ตัวอย่างเช่น วัฏจักรชีวิตของ ที่ออกลูกเป็นตัวนะคะที่มีอยู่ด้วยกัน2ระยะ คือวัฏจักรชีวิตของคนนั่นเองค่ะ ระยะแรกก็คือคลอดออกจากตัว ของคนเป็นแม่ใช่ไหมคะ ก็จะอยู่ในระยะของตัวอ่อนนะคะ จากนั้นก็จะเจริญเติบโตมาเป็นตัวเต็มวัยนั่นเองนะคะ เหมือนดังเช่นนักเรียนเลยใช่ไหมคะ หรืออีกหนึ่งตัวอย่างนะคะก็จะเป็น วัฏจักรชีวิต ของสุนัขนั่นเองค่ะ สุนัขนะคะที่แม่หรือ ออกมานะคะจากแม่นะคะก็จะมีเป็นตัวอ่อนก็คือจะเป็นสุนัขตัวเล็กๆ และเปลี่ยนมาเป็นสุนัขตัวเต็มวัยนั่นเองค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะไม่มีการบ้าน และในเนื้อหาวันนี้นะคะ คุณครูก็ขอจบเพียงเท่านี้กับรายวิชาวิทยาศาสตร์กับคุณครูก้อยนั่นเองนะคะ แล้วมาพบกันใหม่ในคาบหน้านะคะ จะเป็นการทำกิจกรรมนั่นเองค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย